You're not gonna rip it. You look at the camera.
ไอ้วานี่มาลงมา
เฮ้ยมันกินแล้ว
อ่าสวัสดีค่ะ
ต่อไปนี้ไม่ให้ใครซื้อซุปเปอร์ซุปมาไว้ที่บ้านแล้วนะ
เย้ ไอ้บาไอ้บา ก่อน
ลูกกันถ่ายรูปเลย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อ่า วันเกิดหม่ามี้นะคะ
ไม่ได้เลยทุกคนพี่มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
หนึ่งสองสาม เอาวิ่งออกไปนู่นคนนะ
ไปล้างมือ
มาแล้วมาแล้วใช่เลย
ไปบีบมันหน้ามันกิน
อ่า
ต้นไม้มันเป็นกิ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ามาเร็วเร็วเร็วมา อยู่ในมือฉันมันต้อง Star Party ต้องสำเร็จนะ
สบู่เดี๋ยวล้างที่เลยหายเอาไป
เอายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่ะอ่ะมองกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปแล้ว
ทำไมนะ
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อน
อ่า Star Party ขึ้นแล้วขอบคุณค่ะป้าหนึ่งหนึ่งร้อยดวงนะคะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่งสองสาม
อ่ามามา
อัญญาหันไปมองก่อนเลยเจี๊ยบมาป่ะเจี๊ยบมาแล้วไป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 
ขอบคุณค่ะ
เอาอีเจี๊ยบมาอีเจี๊ยบมา
อ่าคุณสวรักษ์สองร้อยสิบ ห้าดวงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณอะไรเนี่ย ชานรงค์วะเชียนรงค์วะสักอย่างเนี่ย
ถ่ายรูปให้หน่อย
ให้มา คุณเคสขอบคุณมากค่ะสิบดวงขอบพระคุณค่ะ เอ้ยพันดวง โอ้ sorry คุณเคสขอบคุณนะคะหนึ่งพันดวง อ่า
เอาไปหาได้แต่เราต้องทิ้งอันนี้
กินไม่เสร็จ เออใช่เอาอันนี้มาให้หมามีหน่อย
เออ
อ่า
อ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้า
ขอบคุณค่ะน้องแก้วกันดาสามพันดวงนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้มามี ขอบคุณค่ะคุณเคสมิกกี้ด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะ Star Party ไม่ต้องสำเร็จอยู่แล้วแหละ คุณอาวานะคะสิบสองดวงนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
กินไม่เป็นดักเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่แทน
ไม่เอา มีองุ่นไหมมีองุ่นไหมบลูเบอร์รี่มีไหม มันมัน แล้วก็จะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อใจเย็นใจเย็นเค้กกันดีกว่า
มากินเค้กกันเถอะ
บีมบีมมอง
นะ
โอเค
อยากกินสตรอเบอรี่
รีบๆค่ะรีบๆเดี๋ยวฝน โอ้ยโอ้ยเพชรแยงตาโอ้ยแสบไปหมดแล้ว
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระแทกตาไม่ไหวเลย หมั่นไส้มากเลยรูปอะ
หน้าตาไม่แบบตอนได้แหวนคือไม่ ไม่ได้แบบตื่นเต้นอะไร
เซอร์ไพรส์เลยเนอะ
เออ
พี่บีมกำลังเศร้าแล้ว
แสดงว่ามันไม่ใหญ่พอ
เออ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
หอมก็ไม่หอม
เมื่อกี้ยังพูดว่าอุตส่าห์ทุ่มเทบอกแพงมากนี่ตอนนี้บอกไม่ใหญ่พอแล้ว
เออ ปี ปีหน้านี่ไม่มีแรงแล้วนะ
ไบโพล่า
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงแล้วมีแต่เงิน
<laughs>
โอ้ย
แค่นั้นแหละ
It's good. ตัด
ยังยังยังแป๊บนึง
แล้ว พ่ออยากไหนพูดสิ
เดี๋ยวรอเขาตัดเสร็จแล้วใครกล้ากินเค้กไปด้วยกินต่อหน้า
อัญญาพูดสิพ่ออยากได้
มากินเค้กกันดี
เดี๋ยว
ปอร์เช่
กว่ากินเค้กเอามีดมา
เดี๋ยวไม่มีใครเดี๋ยวไรก้าก็ต้องกินเค้กด้วย
สตาร์ปาร์ตี้น่าจะได้แล้วแหละจะให้มาขอบคุณ
พ่ออยากได้ปอร์เช่
ไรก้าไปกินข้าวบนโต๊ะก่อน
มากๆนะคะ
ไปลูกมากินมากิน
เออ
เออ
ทำไมนะ
พ่ออยากได้ปอร์เช่กินกินข้าวก่อนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวแม่ให้
แล้วถามนี้อัญญาคะพ่อพ่อซื้อปอร์เช่ได้ไหม
คุณแนนซี่ขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อยดวง
พ่อพ่อซื้อปอร์เช่ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้นะ
อ่ะมาตัดเค้กกินกันดีกว่า
อ่ามาตัดเค้กกินกัน
เฮ้ยตรงนี้
อ่ะอันนี้ใครคะของน้องอิงอันนี้ของ
เอาใหม่เหรอ
ใครนะซี ยีราฟอะไรพวกนั้นเนาะนะพิมพ์นะพรมเนาะ
ใช่
อ่าอันนี้ของมามี่ปอกโกะนะคะอันนี้ของมามี่ปอกโกะ
เซลุขอรูปคู่อีกทีโอ้ยขอโทษ
อันนี้ของโอไฮโอ
คนครบมุมแสงสวยพี่ออย
อ่าอันนี้ก็เป็นแบบ ของแก้วเพยีน้องกุ้งนะคะ
มือนั้นอย่าวางที่พื้นเอ้ยอย่าวางที่โต๊ะค่ะ
อ๋ออย่านะลูก
ขอบคุณนะคะสี่สิบห้าดวง
โอเค
อ่าอัน นี้เป็นของแม่ทิพย์นะคะอันนั้น
เฮ้ยเราต้องมือต้องกางออกมาหน่อย ไปวางไว้ที่หน้าพี่บีมเลย
บอกไว้ก่อนเลยนะ คลิปตอนที่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งลงต้องรอที่ลงก่อน
อ่าใครลงตีมือ
ทุกคนที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ไลฟ์อยู่เนี่ย
ทุกคนที่ถ่ายไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ไลฟ์เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์ตอนตอนนั้นอ่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ ทำอะไรเราเพิ่งไลฟ์ตอนนี้เอง
เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้นี้เองตอนจบ
เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว
เป่าเค้กแล้ว
ใช่
ตอนจะถ่ายรูปอ่ะ มา อีกทีพี่บีมค่ะ
อุ้ยเสียงที่ว่า
หนึ่งสองสาม
ไหนร้องสิลูก
อยู่กับฟ้าแล้วอยู่กับฟ้า มองหน้ากันหน่อยได้เปล่า
อยู่กับแม่ของเขาแล้ว
เอ๊ะ
หอมแก้มหน่อยได้ป่ะ
อ่า ไม่หอมฉันไม่หอมเลยนะ
โอ้พี่ออย ไม่ร้อนหรอกสัญญา สัญญาว่าไม่แซวปิดตาเออปิดตา
จมูกก็ได้เอาจมูกโดนแก้มก็ได้
อ่ะฉันปิดตาฉันปิดตาอ่ะทุกคนปิดตา
นะแต่ว่ากล้องไลฟ์ต้องไม่เห็นดิ
คนดูอยู่เท่าไหร่
คน คนดูสามพันห้า
แต่ว่า
น้อยไป
อ่ะน้อยไปไปเรียกมา
น้อยไป คนดู
ไปตามเพื่อนมาเร็ว
แต่ว่า Star Party ได้แล้วนะ
พอเถอะ
มีก็ไม่ใจอ่อนนะหลอกล่อมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไปไปไปกินน้ำผึ้งมะนาวไป
เจ็บคอหมดแล้ว
อ่ะมี่มี่มามาตัดตัดตัดถ้าถ้าปีหน้าห้ากะลัด
กินบัวเยอะๆแล้ววันนี้
อ่ะนะ
โอ้
โอ้โหอะไร เธออย่ามาเลยตั้งแต่ปีที่แล้ว
เฮ้ยรัสเซียจ้าห้าตลาด จัดไปเลย
รัสเซียนคัทก็โอเคนะ ตัดยังไงดีอ่ะ มีใครจะกินอันไหนบ้าง
เนาะ
เธอเอาเธอเอาทิกกี้ให้ พี่ๆน้องๆเธอ
ได้เลย อ่ะ อันนี้ก่อนมาใครจะกิน
พอๆกันนะเวลาแบบมีเธอไม่นั่นเธอก็หอมไปเลยโอ้ทิ้งหอมกันสิ
ไม่มันก็มีใครเขาจะเหมือนเธอ
เออเป็นชั้นที่นะจับมาแล้วเนี่ย
ทำยังไงนะทำยังไงนะ เอ้า ซ้อมเลย
บางทีก็กินนะ
บุญบาปเนาะ
คุณบาปอะไร
บาปอย่างเดียวบาปบาปนะ
อ่าไปตามดูซิเด็กๆทำอะไร
ไปดิเข้าไปดิ ใส่ลุงใส่ลุงใส่ลุงเร็ว
อะไร
ถ่ายเลยที่ถ่ายเลยที่
อะไรคะหนูเอาวันไหนลูกมาบอกอีออยมา
นิกกี้นี่ก็คือแบบ
โอ้ยในนี้เขาบอกให้หอมเลยหอมเลย เขาบอกพ่อพ่อหอมก็ได้นะคะ
ใครสั่งมาให้อันเนี้ยติ๊กกี้เนี้ยใครสั่งให้
จริงๆเวลา TikTok
ปลาโปกพายีแล้วก็ไอ้เจ้ากุ้ง
อ่าขอบคุณนะ
กุ้งพายปลาแก้วกันดา
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
เฮ้ยมันจริงเป็นไลฟ์ TikTok ดีกว่าปะ
ใคร ไหวไหมอ่ะ
ชอบปีชาย
ไลฟ์ TikTok ไหมออย
อย่าเลยเพราะเงื่อนไขเยอะ
เออเงื่อนไขเยอะ
โอ้น่าล้างมือยังคะ
เขาจะสีครีม
โอ้โหกลายเป็นดราม่า
สีอะไรนะ ไม่มีสีครีมเอาสีฟ้า ลูกเลย
อ่า
เอามากินกินกิน
บลูเบอร์รี่
เอาบลูเบอร์รี่นะ
เย่เย่เย่
อันนี้นี่นี่อาจารย์ไปอาจารย์ไป
ก็นั้นแหละตัด
อาจารย์ไปให้ตรงนี้ใส่น้ำไปให้ตรงนี้ใส่
อันนี้ก็ไม่ต้อง
มันเลอะเทอะอะ
ก็ไม่อันนี้ไงเป็น
ไม่เดี๋ยวเขาตัด
ฉันขอลองติ๊กกี้หน่อยสิ
เอาจานไป
แต่เมื่อกี้ที่ชอบแบบว่า
ขอวาง
เออไปทางนู้นเลย
ระวังช้างตกด้วยนะคุณ
กลับไม่จริงจัง
วางไว้ข้างบนค่ะนานา
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นพาย
อ่ะเดี๋ยวขอ พาไปดูเด็กๆนะคะ
เจ้าแปลมีดจริงๆนะ
พาไปดู พี่ทีพี่ทีทำอะไร ลูก ไหนหนู Happy birthday หม่ามี้ยังครับ อ๋อมีคน ส่งหมูมาด้วย เนาะขอบคุณนะคะคุณอายา ดา อัญญาขา อัญญา ไหน Happy birthday ให้หม่ามี้ก่อน Happy birthday ก่อนสิครับ พี่ชี
Happy birthday ค่ะ
Happy birthday birthday ป่ะ Happy birthday ใครครับ
Happy birthday
หันหน้ามาหาป้าปุ๊กหน่อยสิลูก อ่ะพูดใหม่ หม่ามี
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
โอ้โหพ่อสุดหล่อไหน Happy birthday หม่ามี้ให้ดูหน่อยสิ แต่ละคน ได้เรื่องทั้งนั้นเลย ดูสิ อ่ะ พี่มาวันนี้นะ พี่มาขา วิ
กินดอกไม้อะไรอะโบสถ์แบบ
เดี๋ยวป้าปุ๊กป้าปุ๊กทำทำแบงค์ออกมาเมื่อ กี้มาเอาป่ะ ไปไหมไปเล่นไหม พี่มาขาเอาป่ะ ให้มันขึ้นมาปุ๊บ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 เมื่อกี้เอาไหมคะ เอ้า อะไรอยู่ พี่วา พี่วากินอะไรคะ พี่วากินอะไรคะลูก หนูเอาอะไรลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่ไหน
ไม่รู้ว่านะไม่หาช็อกโกแลตไม่รู้ว่า
มันคืออะไรอะครับ ไหนลองบอกดิเป็นแบบไหน
ตัวที่กลัว
ฮะ
ตัวที่กลัว
กูอาร์ตให้อ๋อเดี๋ยวนะ มันเป็นสีอะไรนะลูก สีม่วงเหรอครับ พี่ทีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันเกิดหนูแล้วหนูอยากได้อะไรครับ เนาะ ไม่เอาดีกว่าเนาะ
ไม่อยากเอาไม่อยากเอาด้วย
เอาอะไรครับ
เดี๋ยวพี่ไม่รู้แค่ ต้องถืองูสามที
โอ้ แล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ยถืองูสามที มันคือตัวอะไรไอรอนแมน
ใช่ชอบแบบนี้
อืม ถ้าป้าปุ๊กถือถ้าป้าปุ๊กถืองูสามทีแล้วไงคะ
สามสามตัวหนึ่งที
อ๋อฮะ น้องพีก็จะ happy อย่างเงี้ยเหรอ เหรอครับ ป้าปุ๊ก ป้าปุ๊กไม่ไหวอะลูก พี่ทีหนูไปกินเค้กกันไปลูกปะ ไม่ไม่กินหรอครับลูก ขอบคุณค่ะ ไปดูไปเรื่อยๆนะทุกคน ฉันก็ไม่รู้ฉันจะไปทางไหน หลาน เหลินฉันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ขอบคุณนะคะ ฉันขอติ๊กกี้ ไหนอะขอติ๊กกี้หน่อยเป็นไงเป็นไงเธอติ๊กกี้
ยังยังไม่ ติ๊กกี้เลยยังไม่
ขอฉัน หนึ่ง หนึ่งหนึ่งคิ้ว ขอฉันหนึ่งคิ้ว
มีดอกให้ด้วย
ดอก
ก็เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ของพี่ปุ๊ก เป็นดอก
อันนี้เสิร์ฟแบบพรีเมียมเลย
คะ
เสิร์ฟแบบ
ทักมาหาป้าปุ๊กก็ได้ค่ะ
หนึ่งคำ
ทักเข้ามานะคะใน ข้อความนะคะ
นี่หนึ่งคำเป็นไง
โอ้โห เป็นไง คนรักกันเนาะ
พรีเมียมมันเนี่ย
เออ คนมันรักกันเนาะ
กับคน
คนมันรักห้ามไม่ไหว
ลอยไป ไม่ได้ลอยไปหรอกกูอยากไป อ๋อเอาสิ
ก็ไม่ต้อง
ไม่แหละ เอา กินต่อก่อนเลยก้า
ดอกไม้ของนั้นไง
อะไรอะทำไมมันสกินมันแรงอะ
ก็ใช่ไง
เอาเลย
วันนี้น้องพี พี่น้องพีหล่อมากเลยค่ะ
สตรอเบอรี่ไหม
อ้าว
เก่งไหมล่ะ
ออกมาแล้ว
โอ้ยมามากินเลยเร็ว
อ๋อทักทักหนูมาใช่ไหม
อะไรนะ
ทักหนูมาป่ะ
เห็นไหม
ดี
แต่ว่าลงไปแล้ว
ป้าเอาอะไรคะ
อัญญาไหนให้พี่ birthday มามีก่อนสิโอ้โห ดูปาก ออยวันนี้ cheat day เหรอ ร้านเธออะ
ลูกลูก
เอ้ยลูกเธอ อ่ะ
ใจเย็น มามามา ตรงนี้หลายทีนะเริ่มจะบอกว่าหน้าตาเหมือนจะออยนะตอนนี้เรียกว่าหลานว่าไม่ได้ในใจ
กับแก้มไหมกับแก้ม
sorry sorry เป็นไงออยยังเหมือน เดิมไหม
อันไหนอร่อยกว่า
อร่อยแล้วให้ฉันแค่เนี้ย
มันต่างกันเลย
เอาอีกมาล่ะ
อันไหนเหนียวกว่า อันไหนหวานกว่า
ไปกี่โมง
อร่อยจริงนะปุ๊กค่ะอืม อืมอืม
แล้วสองคนเหรอ
อร่อยจริง
ก็ไม่กินอะไร
อืมแล้วเดี๋ยวเจม
ตรงนี้แบบ
อืม มันอร่อยจริง
วันพรุ่งนี้นี่ตอนขากลับเราแปดมือ
กินเลยกินเลย
กลัวสวน ไปเพราะถ้ามันเป็นอันเล็กๆดีจ้ะ
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้า
มานั่น แล้วเรียก
ลูกลูก
ตรงร้านเบอร์รี่อร่อยครับเจ้
อันนี้จะบอก
ร้านเบอร์รี่อร่อย ร้านราสเบอร์รี่ครับอร่อย
อันไหนครับ
เปรี้ยวๆหน่อย
เนี่ยเหรอเอากินเลยดิ
ตรงราสเบอร์รี่ครับ
กินเลยกินเลย
เฮ้ยลองลองดูครับลองเลยครับ
ราสเบอร์รี่อร่อย
ฉันไม่กินนะสิ
อ้าว
อันนี้เหรอคะราสเบอร์รี่
ได้ครับราสเบอร์รี่ครับ
อ้วนไปไหนอ้วน อ้าวอ้วน มือเลอะเลยโอ้โห วันนี้ cheat day เนาะ โอ้โหได้กินช็อกโกแลตเนาะอร่อยไหมคะอัญญาคะ ไหนอร่อยไหมคะ
โอ้ อร่อยไหมล่ะเนี่ย
มานอนดีๆสิคะลูก อัญญา ขอบคุณค่ะอ่ะพี่ไอวานนอนดีๆนะคะ อะไร
ไปไปไปนอนตรงนู้นกัน
เขาแบบเร็วมาก เขาแบบ เขาไม่อยากจะเป็นเหล็กลง ไป นอนใช่ไหม ที่ Are you looking for the
T A P P เค้กอร่อยมาก ช็อกโกแลตอร่อยมาก จริงหนูลองไปกินสิลูก ช็อกโกแลตอร่อยมากนะ น้องพี
ข้างในตรงนู้นพี่ฟ้า ให้แล้ว
อืม ได้เลยนี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีหลักฐานให้มามีดูด้วย
ทำมาเป็นแบบร่มแบบร่มชูชีพ ทำไมทิ้งอย่างนั้นล่ะคะโค้ช
น้องพี่ครับ ช็อกโกแลตอร่อยมาก มากนะจริงๆถ้าน้องพี่ไม่กินคือพลาดนะลูก น่าจะค่ะพี่ไอวาอาจจะ
ใช่
ค่อยๆค่ะหนูต้องเอามือเอาแขนออกมา balance กันอ่าอ่าอย่างนั้นแหละ อ่าค่อยๆมาค่ะ
น้องไม่เคย
โอเคอ่าเอามือเอามือเอาแขน balance กันโอเคนั่นแหละ เอาใหม่ไอ้รอบนึง
ไม่เคยดูมูวี่นี้ที่ที่
ไม่ ต้องท้อลูกอีกนิดทีนึง เอาแขนเอาแขนเอาแขนช่วยไว้อ่าโอเค ค่อยๆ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 เออเออ น่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมได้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 
กับ
เก่ง ได้
Sandman the Sandman
อ่ะค่อยๆนะ นี่แหละคือการฝึกฝนไงลูก อ่าอ่าอ่าได้แล้วเห็นไหม
ทีแรก
โอเค again
The Green Goblin.
one two three four เอ้ยอย่าเร็วสิเร็วมากไปก็ไม่ได้นะลูก ต้องค่อยๆลูกค่อยๆแล้วเอามือเอามือ balance ไว้เออเอาแขน balance อ๋อข้างข้างในข้างในมันจะนิ่มๆค่ะ ข้างในมันจะนิ่มๆนะคะข้างในมันจะ ไม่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 ได้แข็งมาก ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
มีหลาย ตัวสิ
ไม่เอาละ อะไรครับ แล้วเพลงจบแล้วเหรอคอนเสิร์ตจบเหรอ อ๋อแล้วต่อไปใครอ่ะ
น้องพี่จะทำอีกน้องพี่จะทำอีก
อ่ะลองทำดูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะขยับ ค่อยๆนะลูก ค่อยๆค่อยๆเดิน เออค่อยๆ
จีนอเมริกากับไอรอนแมน
เอ้า
ใช่
ค่อยๆสิลูกค่อยๆเดินมา เออเดินมาดีๆ
ก็คือ
นั่นแหละจะได้แล้วได้แล้วลูกได้เห็นไหมเย้ตบมือ เย้ตบมือก่อนเลยพี่แอนจับมือก่อน ตบมือ
ดูสิ คิดว่าคนร้ายทำได้
โอเคเก่งเก่ง ไอวาเหรอคะไอวากินนมค่ะ
ใช่เขาเป็นโซล่า เมื่อกี้ปาริสบอกว่า เลย
เก่งไหมล่ะไหนหันหน้ามากันทำตลอดเลย เรานี่นะ
โซล่า
นี่ค่ะพี่ไอวานอนกินนม
ได้แล้ว
กล้องไม่ค่อยชัดเหรอจริงเหรอ นับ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  จับเขาเช็ดแล้วนะ มีหลักฐานให้ทั้งป้าและหลานให้มีดูใช่ นี่ค่ะพี่ไอวาอยู่นี่ค่ะ ระวังอ่ะป้าปุ๊กเขาอยากเห็นพี่ไอวา วิหมดแล้วเหรอ เป่าเค้กแล้วค่ะเป่าเค้กแล้วค่ะ เอาไปส่งล้างเร็ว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  ไปดูน้องก่อนเร็ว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  เท่จริงๆเลย
ไปละพ่อจะเอามือถือ
อ่ะไป
ตัวเจ้านะ
อ๋ออะไรคะ เป่าเค้กกันแล้วทุกคนไปแล้วว่าพ่อจะ bye bye หนูจะทำอะไร โอ้พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเก่งนะ มาเร็วเร็วมา